วันนี้ผมมาเอาเทาให้ดูครับ จากแหล่งน้ำของผมเอง ซึ่งเป็นแหล่งน้ำที่สะอาด ไม่มีสาร บ่มีสารเลยครับ บ่มีสารเคมี เป็นแหล่งน้ำที่สะอาดครับ มาเบิ่งครับว่า ผมวิธีการเอาสิเอาแบบใดครับ นี่อุปกรณ์ใส่มานี่ครับ มือกล้อง มือกล้อง น้ำสะอาดด้วยครับ น้ำสะอาดมาก ถ้าเกิดไม่สะอาดมันไม่เกิดเทาครับ นี่ครับ นี่เห็นบ่ นี่ นี่เห็นบ่ครับ เอาแบบนี้ แต่สิบ่มีดินครับ บ่มีดินเลยแหละ ไม่มีฝุ่น ไม่มีเหยื่อ โอเคครับ เดี๋ยวผมเอาก่อน เดี๋ยวผมเอาก่อนครับ นี่ครับ ได้ส่ำนี่แหละครับ วิธีบาดนี่ วิธีดูว่า อันไหนที่เทากินได้ อันไหนที่กินไม่ได้ อยากรู้ไหมเทคนิคมันเป็นยังไง นี่ เทาที่กินได้ครับ เวลาเขาบีบน้ำออกนี่ เทาที่กินได้ เทาที่กินได้ เนี่ย เวลาบีบน้ำออกเนี่ย เห็นไหมครับ มันจะเป็นแบบเนี้ย น้ำมันจะหลุดออกหมดเลย เนี่ย มันสิเป็นแบบนี้ครับ นี่ เทากินได้ นี่ เบิ่ง มันเป็นน้ำอยู่แม่นบ่ ถ้าเบิ่งบาดนี่ ผมสิบีบน้ำออก นี่ เวลาบีบน้ำออกนี่ นี่ สิเป็นแบบนี้ มันสิบ่มีน้ำเหลืออยู่นะครับ นี่คือเทากินได้ แล้วก็เป็นเทาที่จากแหล่งน้ำที่แบบว่าสะอาดเด้ครับ บักแข้งขมครับ เก็บไปใส่ลาบเทา นี่ ลาบเทาครับ นี่หั่น หั่นให้มันบ่เป็นเส้นยาวเนาะครับ นี่
ให้มันสั้นลง
ให้มันสั้นลงหั่นนะ เวลากินมันก็สิบ่ติดคอ นี่ประมาณนี้
เสร็จแล้วบาดนี้ ทำไง
ลวกเด้อบาดนี้ นี่น้ำฮ้อนครับ น้ำฮ้อน
น้ำต้ม
น้ำต้ม น้ำต้มปลา รับรองพยาธิตายเบิด บางคนบอกว่า จะมีปลิงไหม เพิ่นว่า จะมีไข่พยาธิหรือเปล่า เบิ่งน้ำฮ้อนผม น้ำฮ้อน ฮ้อนๆ เลย เอาราดลงเทานี่
แล้วก็คนคนอ่ะพอแล้ว
นี่ คนบาดนี่ เห็นปะ น้ำร้อนๆนะนี่150 องศานี่ นี่ เดือดเดือดที่จัดนี่เอามาลงนี่พยาธิตายเรียบ ปลอดภัย ลาบเทา อันขั้นต่อไปกับปรุง อันลวกไว้จักคราวให้น้ำมันเย็นๆก่อนนะครับ ให้น้ำมันเย็นก่อน เพื่ออันหอมหอมอัน สิอันนะ
มันสิลวก
สิลวกย่านหอมลวก ป่นอันนี้ป่นปลาดุกครับป่นปลาดุกนา ใส่เข้าไป นี่
ไม่ต้องใส่หมดมันเยอะเกิน
บ่ต้องใส่หลาย พ่อเอ้ย
เอาไปกินบ่
เอาไปกิน
พอ
โอเค บาดนี้
เครื่องปรุง
ใส่เครื่องปรุงครับ ใส่เครื่องปรุง อันนี้ข้าวคั่วครับ <laughs> ข้าวคั่ว พ่อเอ้ย
พอ
โอเค ข้าวคั่ว
ขาดไม่ได้
อันนี้ขาดไม่ได้คือ นี่ผงชูรส
คุณยายชูคุณยายชู
นี่
โอเค
ใส่หลายแซ่บหลายใส่หน่อยแซ่บหน่อยพอ <laughs> อันนี้พริก
ไม่ต้องใส่เยอะเพราะว่าอยู่ในปลาป่นก็ใส่ลงไป
เผ็ดแล้วใช่ไหม
เออ
นี่มันพริกผงพริกผงครับ
ปลารสย้อนจังหน่อย
น้ำปลา คู่คั่วบ้านผม ตาหน่อไม้ดั้งเดิมเลยนี่ ได้ปะ
ไม่ต้องเยอะ พอพอชิมดูก่อนถ้ามัน
โอเค
ต่อไปสิ่งที่ขาดไม่ได้อีกอย่างหนึ่งก็คือ
คือ หอย
หอย
นี่หอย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 นาครับ หอยขมหอยขม
หอยนาหอยขม หอยจุ๊บ
จั่วลงไปโหลดครับ
คนครนครน
คน มีผู้กำกับ <laughs> มีผู้กำกับบท
เอาช้อนมาคนครนครน
คนคนเข้าให้มันเข้ากันครับ ให้มันเข้าเครื่อง ให้มันเข้าตัวเท่านะครับ นี่
เสร็จแล้วก็
ทิมบ่ ใส่หอมได้บาทเลยโอ้ยเกือบลืมใส่หอม <laughs> ใส่หอมมันมีหอมเยอะด้วยครับ อันนี้ไอ ผัก หอมห่อ
หอมใบเปหอมใบเป
หอมไม่เป
ชีไปเรื่อย
ผักชีเนาะ
เออผักชีไปเรื่อยชีหอม
ชีหอมแล้วก็อันนี้อันตะไคร้ ใส่หมดเลยเด้
แม่น
ตะไคร้ อันนี้หอมแดง
หอมแดงหอมแดงซอย
อันนี้ขาดไม่ได้นี่มะเขือคืนครับ มะเขือคืน
ลาบเทานี่ต้องใส่คือคืนเนาะ
ผัก แม่นต้องใส่เขือคืนผักอยู่บ้านรอบบ้านเลยนี่ อันนี้มะแข้ง
เขือพวงเนาะ
มะแหวงอะนะมะแหวงนี่
แม่น
หลายเกินบอก อันนี้ใบ ผักแพรวผักแพรว อุ้ยผักหลายแห่งสะระเน สะระเน เอ้ย แล้วก็ผักอันนี้ผักหอมป้อม
ชีหอมเออใส่แล้วดิ
พ่อบ่เอ่ย
อ่ะพ่ออ่ะโคน
คน
คารนคารนแล้วก็
คน
ชิมรสเอาแสบเจ้าของ
มีคนกำกับบทให้ด้วย
เป็นแต่แสบตัวละ
เฮ้ยบว่าได้นี่ฮะ คุณนะซิมแล้วบ่เอ่ยโอ้ใส่งา
ขั้นสุดท้าย
สุดท้ายสุดท้ายเลย งา
บางบ้านเพิ่นเขาก็บ่ใส่
นี่งานี่แบบที่บ้านนี่มักแห้ง
เออ ทำให้หอม
ใส่เบิดเลยเนาะ
ใส่เบิดเลย
ปัว
เอาคารนคารน
งาขัวด้วยครับงาขัว อุ้ยคือหอมเถอะ หอมออกไปในกล่องเลยเลยครับ บ่ต้องห่วงว่าสิมีไข่พยาธิเพราะว่าผมใส่น้ำร้อนลวกครับในอันเพิ่นว่าเนาะในโซเชียลเพิ่นว่า จะมีไข่พยาธิหรือเปล่าไม่กล้ากินจะมีไข่ปลิงหรือเปล่าบ่แม่นเลือกออกเบิดแหละทำความสะอาดหลายไข่พยาธิเฮาก็ลวกน้ำร้อนเนาะ
บางพื้นที่เขาแห้งกินสดๆเหมือนผักนั่นแหละ
แม่นอันนี้ มันจะเกิดกับแหล่งน้ำที่สะอาดสะอาดเท่านั้นนะครับไม่ต้องกังวล
ที่สะอาดเท่านั้น เอาลองชิม
ชิมดูนะบาดนี้
จะแสบตัวแล้วเนาะ
เสียบ ชิมเบิ่งด้วยบาดนี้
ขาดอะไรจางไหม
เสียบให้เอื่อย บ่จางพอดี <laughs> อู้อร่อยมาก
ดูชัดๆโอ้ย
นี่ เบิ่งนี้ลาบเทา
เชฟจอนเชฟจอน
เชฟจอนผู้พันจอน เรียบร้อยครับเบิงหน้าตาประมาณนี้เลยลาบเทา ลาบเทาคนเหนือเรียกตาวบ่ที่เขาว่านี่
ปลาไหลน้ำ เต๋า
คนเหนือเรียกตาวนี่แหละ เรียกตามเฉพาะถิ่นนะครับอย่าไปขัดแย้งกันนะ นี่บ้านผมเรียกเทา แซ่บ นี่ ลาบเทาลาบเทา นี่ แม่แซ่บเนาะแม่เนาะ
แซ่บ
นั่น แม่บอกว่าอร่อย นี่ อุ้ยปุ้ย เอาเห็ดกันได้ป่ะเนี่ย
เฮ็ดแซ่บ
งานเห็นบ่เลยแม่เห็นบ่ล่ะ แซ่บเนาะแม่เนาะ
แซ่บ
เห็นบ่
ฮะฮะ
แม่ก็กิน แม่บอกว่าแซ่บแซ่บ
แต่ว่าแสบอีหลีอยู่นะ
จะแซ่บอยู่
แซ่บแซ่บ
เออสดเฮ็ดนี่